ໂຕ ມາກາລະສິນສອງສາມເທື່ອ ຫາກະໄດ້มาขี่ทางออกนาเพิ่นได้นี่ทุกคน <laughs> บ่แม่นทางเข้าบ้านเด้นี่เนาะพ่อเนาะ
ทางออกนาดีกว่า
ทางออกนาเพิ่นนี่นี่
ทางออกนา
อันนี้คือสวนของเพิ่นนะทุกคน มื้อนี้ข้อยมาประเทศไทย ข้อยก็ได้ขี่ซาเล้งเบื้องขวานะทุกคน นี่พ่อเพิ่นขี่ออกไปทุ่งนา <laughs> นี่ ไปกับสาวบุญมา เมื่อคืนนี้เฮานอนอยู่กาฬสินธุ์เนาะ
นอนอยู่กาฬสินธุ์บ่
แม่น
อยู่มุกดาหาร
โดย มาแต่มุกดาหาร แล้วก็มานอนอยู่พี้ โดย
ขับไวขนาดเนาะ
มุกดาหารจักทุ่ม
มุกดาหารจักทุ่มก็เฮาออกมา
ประมาณ
2-3 ทุ่มบ่
ประมาณ 7 ทุ่มบ่
เฮ้ย บ่แม่น
7 โมง ประมาณ 7 โมง
นอนอยู่หั่นแม่นบ่ นอนอยู่มุกดาหารแม่นบ่
บ่ มานอนอยู่กาฬสินธุ์เลย
โอ้ ติดตาม
เพราะว่าต้องได้เช็ครถเมื่อวาน แม่น
เดี๋ยวเฮ็ดธุระแล้วอยู่พี้ แล้วก็ไปเช็ครถต่อ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ตั้งจุดล้อให้เด้ ก็เลยมันค่ำแล้วก็สาย
ออกจากมุกดาหารมาทาง
คำชะอี
คำชะอีบ่ แม่นนะ
อ๋อ เข้าทางคำชะอีบ่
แม่น
เข้าทางคำชะอี เห็นเป็นถนนเส้นน้อยเนาะ
โดย
คำชะอี
โต มากาฬสินธุ์สองสามเทื่อ หาก็ได้มาขี่ทางออกนาเพิ่นได้นี่ทุกคน <laughs> บ่แม่นทางเข้าบ้านเด้นี่เนาะพ่อเนาะ
ทางออกนาดีกว่า
ทางออกนาเพิ่นนี่นี่
ทางออกนา
แม่น เดี๋ยวไปเบิ่งนาก็ได้ ไปบ่
โดย
ไกลเด้นี่ น้อยเดียวนี่
โอ้ ใกล้ๆ นี่ อันนี้นาพ่อน้อยบ่นี่
นาพ่อน้อย
โอ้ เพิ่นเฮ็ดคักอันนี้
อันนี้แม่นสวนอีหยัง สวนปาล์ม บ่แม่น
สวนพ่อน้อยนั่นเหรอวะ
อินทผลัมบ่
แม่น อินทผลัมของพ่อน้อยนะ
โอ้ กำลังออกเลยที่บาง
อ๋อ
นั่น
ข้างๆ ทางนี่เพิ่นจะปลูกต้นกล้วยแบบ ต้นกล้วยของบุคคลบ่พ่อนี่
ฮะ
ของส่วนบุคคลบ่ต้นกล้วย อ๋อ เพิ่นจะ ไผมีดินก็ปลูกใส่เลยเนาะ
ว่าอยู่ไฮ่มัน พ่อใหญ่น้อย บ่เห็นพ่อใหญ่น้อยนะ
โดย อันนี้ก็แม่นของพ่อใหญ่น้อยบ่
พ่อใหญ่น้อยแม่น
โอ้ หลายอยู่เด้นี่ โดย
ดินละลายขนาด
อันนี้คือไปนาของพ่อเลยแม่นบ่ โดย
พัฒนา
โอ้
พัฒนา พวกประมงหยังนะ
โดย
เข้าเกษตรนะ
โดย โอ้ คือเฮาปลูกต้นไม้ต้นเพิ่นนี่ มีเพิ่นลงทุนใช่บ่พ่อ หรือว่าเฮาลงทุนเอง
ลงทุนเอง
อ๋อ การฮักษาของเฮาเอง ลงทุนเองเนาะ
หาเอง ลงทุนเอง
โดย แบบมีคือกันบ่ แบบจกสระแล้วเพิ่นมีโครงการมาเฮ้อแบบนี้ อ๋อ แต่เฮาต้องได้เฮ็ดตลอดไปแม่นบ่
ตลอดไป
อันนี้เขาเอิ้นนกหยังนี่
ไอ้ปากห่าง
นกปากห่างทุกคน
อยู่ในปุ๋ยนะ
อ๋อ กานกปากห่างอันนี้เนาะ
ลูกอยู่ในปุ๋ย
โดย
นกปากห่างเนาะ
คิดว่าแม่นอีแร้งซะเนาะ เห็นโตใหญ่
คล้ายกันกับอีแร้งนะ
อ๋อ เมื่อก่อนน่ะจักไป
คล้ายกัน
นะ มันเป็นโตแฮงเด้ มันสิจับสับตอดกินสัตว์เนาะพ่อเนาะ เป็นกินสัตว์ดิบเลยนะ แม่น
สัตว์ดิบมัน สัตว์ที่มันมีชีวิตอยู่มันบ่กิน
แม่น
ที่กินแต่สัตว์ตาย
แม่น ตัวที่มันตายแล้วมันก็ไปสับไปตอดกินมันนี่ฮะ
นี่แล้วสาพ่อ
โอ้ สาพ่อวะนี่
แม่นนี่แหละ
พ่อก็เฮ็ดนาแซงบ่
แม่น
มันอยู่คนเดียวก็เฮ็ดนาแซง
เออ เฮ็ดได้คือกัน
<laughs> โอ้ นี่
ข้าวพ่อ
โดย
เฮ็ดหลายอยู่บ่พ่อ
ประมาณ 8 ไร่นี่นะ
8 ไร่
8 ไร่ โอ้
นั่นแหละ สาอันนั้น
อันนี้พ่อ
อันหรือหว่านพ่อ
หว่านเนาะ
หว่านนะ โอ้ น้ำนี่อยู่กลางนา
ใส่รถเกี่ยวเอาเนาะ
ใส่รถเกี่ยว
พ่อว่ากินหรือขาย ขายแหละเนาะ อยู่คนเดียว
ทั้งกินทั้งขาย
อยู่คนเดียว
เพราะว่าต้องลงทุนซื้อปุ๋ยเนาะ
เออ ขาย
โดย
กินแน่ขายแน่ ลูกหลานก็หลาย
โดย
ลูกหลานมีหลาย
แต่ละปีพ่อเฮ็ดนานี่หมดเท่าใดพ่อ
เออ มันแล้วความมีกำหนด
อ๋อ
แล้วแต่
บาง
ขายแล้วสิได้กินอยู่บ่แหละ
แล้วแต่สิมีงบประมาณหน่อยหลายก็อยู่กับจังหวะ อยู่กับปีกับเดือนกับนี่แหละ
โดย
บางครั้งก็ได้งบประมาณหลาย บางครั้งก็บ่ได้ ก็หมดนี่นะ ใส่บ่เซาเนาะ
โดย แม่นแหละ โอ้ แต่ว่าน้ำนี่มันไหลอยู่ตลอดเลยบ่พ่อ น้ำห้วยนี่
ไหลตลอด
เออ
ไหลตลอด
โดย
ไหลเข้ามาไหลตลอด
โอ้
ตลอดปีแล้ว
โดย
มันจะมี มันสิมาจากไอ้อ่างนะ
อ่าง โอ้ อ่างบ่อนพ่อเว้าอยู่วัดตัวนั้นเนาะ
อ่างห้วยแกง
โอ้ นี่ฮอดนาพ่อน้อยเพิ่นเนาะ
น้อยเนาะ
โดย
ເປັນຕາຊິມ່ວນ.
<laughs> โอ้ มันก็
ขนาดเฮามาแค่มื้อเดียวเนาะ บางคนเคยแบบว่า มามื้อเดียวสิอยู่บ่ม่วน มันแปลกที่เนาะ อันนี้ม่วน
โอ้ย แบบนี้ก็จะออกนาคู่มื้อเลยแล้วแบบเนี้ย <laughs> คันไม่มีเครื่องปลูกของฝังนี่ก็บ่อยากออกแล้วเนาะพ่อเนาะ
ข้อยยังมีแนวกินตลอด
<laughs> อันนี้คือโคกหนองนาทุกคน โดย นี่ สระ โอ้ ย่านลาวหาก็ออกไปเนาะ
หน่อไม้ก็ออกหลายอันนี้
ออกบ่ โอ้ นี่ ถึงแล้วทุกคน อันนี้คือโซนของเพิ่นนะทุกคน หมากเผ็ด ต้นหมากเผ็ด ต้นนั้นหมากหุ่ง อยู่ที่ เห็นบ่ บ่เห็นซ้ำคุณพ่อ นี่บ่สาวบุญมา นี่เด้ผักหอมน้อย ผักแพวนี่เด้ เอ้า บ่แม่นเนาะ คิดว่าผักแพวนี่ เครือ บ่แม่นผักแพว เครือ
หอมได้แล้ว
อันนี้คือเป็นโซนของเพิ่นนะ บ่หมากเผ็ดนี่ อยู่ที่ประเทศไทยนะทุกคน อันนี้คือโคกหนองนาอีหลีเลยเด้ อ๋อ หมากอึ นี่ เพิ่นปลูกหมากถั่วพร้อมนะทุกคน แต่ว่ามันสิอยู่โซนเลอแบบนี้เนาะ ข้างนั้นก็ลู่ย่างเบิ่งแล้วก็มีเห็น
ไปอีก ไปอีกเทื่อหนึ่งก็เมือคัน
เอามันมาข้างสระ อันที่อยู่ข้างสระมันมาแล้ว
<laughs> นี่
ไม่รู้จักหรือเปล่าพี่บาง
ต้นหมากเผ็ด เห็นบ่ <laughs> ต้นหมากเผ็ด ต้นหมากหุ่งนะ ป๊า คักหลาย แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้นี่ เฮาต้องได้อยู่กับมันนะทุกคน ต้องได้อยู่ ต้องได้อันแบบรักษาเนาะ ต้องได้มีโฮ่เนาะ เพราะว่าอันข้อยน่ะเฮ็ดคือกัน แต่ว่าของข้อยน่ะมันยังไม่มีโฮ่แบบคักนะทุกคน แล้วก็เลยว่า คนก็ไม่ได้อยู่แน่ งัวก็เลยมากินเนาะ อันนี้คือต้นทุเรียนเนาะ ว่าเพิ่นเฮ็ดคักเลย โธ่ เฮ็ดแบบนี้ นาสิออกคู่มื้อทุกคน บ่แม่นว่ามีออกนาเด้ ถ้าเห็นแบบนี้ฮะ นี่เป็นต้น ต้นกล้วยเพิ่นก็สิปลูกเมื่อ คักหลาย ความฝันของเพิ่นหลายๆ คนนะนี่ ที่จะเฮ็ดแบบนี้เนาะ แบบบ่อนอยู่บ่อนนอนนี่มีต้องแบบหาใหญ่หาโตเพิ่นเลยดอก นี่ จะเบิ่งเอาแบบนี้ มีความสุขแล้วทุกคนเนาะ ที่ว่าเฮาได้เห็นแบบนี้ฮะ ได้เห็นซื่อๆ เฮายังมีความสุขแล้ว นี่ เฮาเห็นเป็นหมากไม้แบบนี้ของเพิ่นนะ เฮาก็ยังแบบรู้สึกม่วนเจอเนาะ แล้วก็เยอะ เฮามาลิ้น เฮามานี่นะทุกคน มีหนองสระแน่ อันนี้น่าจะเป็นไผ่บงหวาน นี่ คักหลายทุกคนเลย ซาเล้งของพ่อบุญมีเพิ่นเนาะ หรือว่าพ่ออ้วนนั่นแหละ นี่ โอ้ เพิ่นก็มีจะดุ้งคือกันนะทุกคน นี่ เห็นบ่ จะดุ้ง นี่สระของเพิ่นนี่ เพิ่นว่าอยู่แคมสระว่าซั่น เพิ่นสิปลูกหัวสิงไค นี่ หน่อไม้ทุกคน พี้ เป็นตาจะได้เมือปลูกกอไผ่อันนี้เนาะ น่าจะเป็นไม้บง ไม้บงหวานทุกคน มีเห็นซ้ำ ผักแพวทุกคน เฮามีฮู้ว่าเพิ่นปลูกอยู่บ่อนเหลอเนาะ คันเฮาฮู้เฮาก็สิเอาได้อยู่ <laughs> เห็นบ่พ่อ พ่อเพิ่นก็ไม่เห็นคือกัน หน่อไม้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้บงหวานบ่
บงบ้าน บ้านเฮาหน่อไม้บงหวาน โอ้ย คนหาอีกแล้วก็อันนั้นก็น่ารักตัว
แม่น เดินฮอดพุ้นเลย ลุ่มพุ้นเลย โซนพุ้น ป๊าดโธ่ เดิ่นพ่อน้อยนี่ตั้งใหญ่เนาะพ่อเนาะ ว่านั่นฮอดพุ้นบ่ ฮอดต้นโกยพุ้นบ่ ป๊าด ต้นคอย ต้นคอยคือต้นส้มพ่อ
ต้นอิหยังล่ะ ต้นไอ้สะเดา
ต้นสะเดา
ต้นสะเดาอยู่ไส
โอ้ มันแม่นนี่บ่
นี่ นี่ เดี๋ยวมันมา
โอ้
แม่นนะ
แม่น
<laughs> สองตาแล้วได้ไปก่อน สี่ตาแล้วไปก่อน
มา ตาบุญมา โอ้ย น้องบุญมา
มันแดงจังซี่
เออ มันเป็นสีนี่เนาะ
พ่อน้อยบ่ได้หดน้ำตัว
พ่อน้อยหดบ่ได้ดอก พ่อน้อยหดบาดได้เหลืองมันนั่น
<laughs> อ๋อ อันผักนี่ถ้าเฮาเด็ดตลอดมันน่าจะออกเนาะ
ออกใส่ฝุ่น แห้งออกค่ะ
ผักแพว
โอ้ย
แม่น
พ่อก็มักกินอยู่บ่นี่ หรือว่าขิว ก้อยกุ้งวะ
กินกับอัน ป่นกุ้ง
โอ้ ป่นกุ้ง น้องเพิ่นนี่เป็นตาปลาหลายเนาะพ่อเนาะ เบิ่งเฮาเห็นบ่อนยุบๆๆๆ
ตื้นหน่อยเนาะ
โดย
ตื้นน้ำหน่อย
อันสระส่ำนี้นี่ราคาส่ำเหลือพ่อ แบบเขามาจกให้นี่
มันจกนี่เนาะ แล้วแต่คนพูดกันได้
อ๋อ ส่ำของพ่ออันนี้ซะ
ของพ่อมันก็ 30,000 พุ้นแล้ว พ่ออันสา สระอิหยังเอิ้น สระสมทบ
สระสมทบ
หมอดินอิหยังเพิ่นโครงการ
โอ้ เป็นโครงการ
สระโครงการรัฐบาล
โดย
เพิ่นมาให้สมทบ มันมีโครงการออกมา
เห็นอันอยู่ทางบ้านนี่สระส่ำประมาณนี้แหละ ประมาณตกอยู่ 20 ล้านบ่ได้เขาเจาะนี่
เป็นของบริษัท เป็นของอันนี้ มันแพง
โดย ถ้าเป็นโครงการแน่แหละมันสิผ่อนแน่เนาะ
30,000 40,000 พุ้นแหล้ว
อ๋อ
มันเป็นเงินไทยไหม มันเป็นเงินไอ้ลาวเฮานี่ก็
สิตกอยู่ประมาณ 20 ล้าน
ถุงแถมนึงพุ้นแหล้ว
แม่น
กระเป๋าพุ้นแหล้ว
<laughs>
พอแล้ว
ไป ให้เฮาเมือก่อนบัดนี้
โอ้ย สามมื้อมา
ข้อยผู้มาก่อนก็ยังมีเห็นว่ามัน
เจ้ามา
ความผิดเจ้าเด้อทิดบ่าง
เพราะเพิ่นว่าแคมสระเนาะ ข้อยก็เลาะไปตามนี้ก็ไม่เห็นเพิ่นเลย
มันก็สิเป็นใบเขียวๆ ขึ้นมา
แม่น
อันนี้มันออกเป็นสี อันนี้มันนั่นแล้ว มันอายุหลายแล้วนี่เนาะ แก่แล้วนี่รุ่นนี้
เฮาแนมเบิ่งก็จะคือหญ้าไปนี่แหละ
รุ่นนี้เนาะ
โดย
อายุ 60-70 แล้ว มันคนเหรอ
อ๋อ
วงไม้
อันนี้รถพ่อนี่ใส่คาดบ่นี่ ใส่คาดบ่ อันนี้เนี่ย มีคาดบ่หรือว่า
โอ้ คาดบ่มี
โอ้ ต้องได้กำคาดเขานำแม่นบ่
เป็นรถตัวผู้
โอ้
เอิ้นรถทอมเหรอ
รถทอม
เออ เป็นตัวแม่แต่ว่ามันเป็นรถตัวผู้นะ เอิ้นหยัง รถนี่
ลูกคิดว่าอันใส่เหล็กแล้วไปเลย บ่แม่นเนาะ
นางพญาบ่เกิน
นางพญา
เป็นนางพญายักษ์นี่
อ๋อ
รถเก่าสมัยเก่านะ
โดย เดี๋ยวนี้รถบ้านเฮาบ่ค่อยมีเลยเด้ รถคาดแบบนี้ฮะ
บ่ค่อยมีเด้
โดย
สมัยทุกวันนะ
ยากแหละจังซี่เนาะ
เพราะมันสบายอย่างหนึ่งเด้ กำคาดมันสิแฮงกว่า ขนาดเลขหนึ่งเด้เนี่ย ถ้าพ่อไม่ขี่ก็สุเฮานี่น่าจะยกล้อไปเลยนี่ พ่อกะซิ่งคือกันอยู่บ่
เซาซิ่งแล้วผม
เซาซิ่งแล้ว
เป็นทหารซิ่งอยู่
โอ้ แต่เป็น
เป็นทหารนะ
โอ้ สมัยเป็นทหารนี่ซิ่งขนาดเลยเนาะ
โอ้ เวลาเราแถวข้างประเทศลาวแหม
โอ้
ข้างลาวหลายรวม มันรวมพวก
ชายแดน
อำเภอเชียงคานนะ
โอ้ เชียงคาน
เคยไปบ่
มีเคยจักเทื่อเนาะ แต่ได้ยินอยู่แถวคลิปแถวนั้นเพิ่นเว้า
มันตรงข้ามกับลาว มันเป็นอำเภอหยังของลาว มันเมืองหยังบ่
เชียงคาน
เชียงคาน
นี่แม่นมันอยู่ภาคเหนือนะ
เชียงคานนี่น่าสิหลวงพระบาง
หลวงพระบางบ่ มันเป็นสีสองลักไหม
อ๋อ
พระธาตุสีสองลักตรงนั้นนะ
พระธาตุสีสองลัก โอ้ แต่เก่าพ่อไปเป็นทหารอยู่พุ้น
อยู่พุ้นนะ
อ๋อ
ทหารอยู่ 2-3 ปี
โดย
2 ปีเกิน พอ 3 ปี
อ๋อ
มาเที่ยว มาเที่ยว มาเที่ยวสวน
แม่น โอ้ ทางเข้านี่งามเนาะ
ของไอ้ลูกตาน้อยเนาะ
อ๋อ
เดือน 12 อันนี้นี่สิได้กินอินทผลัม
อินทผลัมเนาะ
อินทผลัม
กำลังออกลูก
กำลังออกลูก เป็นปีเลยนะ
อ๋อ อันนี้มันนี่สายพันธุ์หยังอันนี้
เกษตรนะ
เกษตร
เกษตรหยังล่ะ 123 เนี่ย เกษตรอะไร
อ๋อ
แต่ว่าเป็นเกษตร
โดย เบิ่งเนี่ย ผักแป้งโหนนี่กะเนาะ เพิ่นปลูกไว้ตามแคมโฮนี่
บ่ได้กินบ่พ่อ ผักชูรสนี่นะ ผักแป้ง
ได้ ได้
อ๋อ
มันกินแต่แบบอ่อนๆ
แม่น แล้วเพิ่นปลูกไว้แคมโฮเลย
เอามานึ่งมาลวกหยัง
โดย
ได้ ได้
ฝากติดตามบางด้วยนะครับ ขอบใจหลายๆ